สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว chanokporn Pankong เลขที่ 20 ชั้นม.4/1 ค่ะ วันนี้จะมาถอดความเรื่องบทมาตาปิตุคุณนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้าขอน้อมนบชนกคุณชนนีเป็นเค้ามูล คำว่าชนกนะคะ แปลว่าพ่อค่ะ ส่วนคำว่าชนกคุณ แปลว่าพระคุณของพ่อนะคะ บทนี้นะคะกล่าวถึงพระคุณของบิดามารดาค่ะ บทต่อไปนะคะ ผู้กอบนุกูลพูนผดุงจวบเจริญวัยนะคะ บทนี้แปลความถอดความได้ว่า บิดามารดาผู้ได้เกื้อกูลมาตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ ฟูมฟักทะนุถนอมบรำราชมิราไกล ถอดความได้ว่า คอยเฝ้ารักษาประคับประคอง ดูแลอย่างไม่ห่างค่ะ แสนยากเท่าไรไรบ่คิดยากลำบากกาย บทความนี้ถอดความได้ว่า แม้จะลำบากแค่ไหนจะลำบากเพียงใดก็อดทนได้เพื่อลูกค่ะ ประคนระคนทุกข์ถนอมเลี้ยงดูดูวาย ก็คือการเลี้ยงลูกอย่างทะนุถนอมอ่อนโยนนะคะ ไม่ใช้ความรุนแรงค่ะ ปกป้องซึ่งอันตรายจนได้รอดเป็นกายา ก็คือการปกป้องลูกนะคะ จนลูกปลอดภัยพ้นจากอันตรายทั้งหลายนะคะ จนลูกเติบโตเติบใหญ่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีครอบครัวมีลูกเป็นตัวเป็นตนค่ะ เปรียบหนักชนกคุณชนนีคือภูผา ชนนีแปลว่าแม่นะคะ บทนี้ถอดความได้ว่า เปรียบพระคุณของบิดามารดายิ่งกว่าภูเขาหรือแผ่นดินนะคะ ใหญ่พื้นพสุธา ก็บ่เทียบบ่เทียมกัน ถอดความได้ว่า ถึงแม้ว่าจะเอาแผ่นดินทั้งแผ่นดินมาเปรียบเทียบกัน มันก็ยังมากมายมหาศาลเหลือเกินค่ะ เหลือที่จะแทนทศจะสนองคุณานันท์คำว่าคุณานันท์แปลว่าคุณมาจากคำว่า คุณบวกกับอนันต์ค่ะ บทความนี้ถอดความได้ว่า แม้การที่เราจะทดแทนบุญคุณทั้งหมดคงจะเป็นไปไม่ได้ แพ้บูชนียอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ เพียงแค่กตัญญูรู้คุณ เท่านี้ต่อท่าน ก็เป็นสิ่งที่ดีและยิ่งใหญ่มากๆแล้วค่ะ ดิฉัน chanokporn Pankong ขอจบการนำเสนอบทมาตาปิตุคุณไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ